สำหรับทฤษฎีต่อไปนะคะ เป็นทฤษฎีพหุปัญญาค่ะ วันนี้นะคะ ผู้ที่จะให้มาให้ความรู้กับเกี่ยวกับทฤษฎีพหุปัญญานะคะ ก็คือคุณสกุณาสนิเปนค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอ่ออยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีพหุปัญญาค่ะ อยากถามคุณสกุณาว่าทฤษฎีพหุปัญญานี่เป็นอย่างไรคะ
ค่ะ ทฤษฎีพหุปัญญานะคะ ก็ประกอบด้วยทฤษฎีการเรียนรู้ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีในการเรียนการสอนค่ะ การ์ดเนอร์ในทฤษฎีการเรียนรู้ การ์ดเนอร์ให้นิยามว่าเชาวน์ปัญญาไว้ไว้ว่า ความสามารถในการแก้ปัญหาในสภาพแวดล้อมต่างๆ หรือสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ที่ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับ บริบท ทางวัฒนธรรมในแต่ละแห่งทั้งหมด
ชาวปัญญามี
แปด ด้านนะคะ ก็คือ หนึ่ง เชาวน์ปัญญาด้านภาษา แสดงออกทางความสามารถในการอ่านการเขียนการพูด การสื่อสารต่างๆ สอง ด้านคณิตศาสตร์ มักคิดโดยใช้สัญลักษณ์ มีระเบียบในการคิด ชอบวิเคราะห์ ชอบคิดและทำอะไรตามเหตุผล สาม ด้านมิติสัมพันธ์ ถูกควบคุมโดยสมองซีกขวา แสดงออกทางความสามารถด้านศิลปะ การวาดภาพ สี่ ด้านดนตรีถูกถูกควบคุมโดยสมองซีกขวา แสดงออกทางความสามารถด้านจังหวะ ห้า การเคลื่อนไหวร่างกายและกล้ามเนื้อ ถูกควบคุมโดยส่วนที่เรียกว่าคอร์เทกซ์ โดยด้านซ้ายควบคุมการเคลื่อนไหว หก ด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่น ถูกควบคุมโดยสมองส่วนหน้า ความสามารถในการแสดงออกในด้านนี้เห็นได้จากปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น เจ็ด ด้านเข้าใจตนเอง มักเป็นคนที่ชอบคิดพิจารณาได้ไตร่ตรองมองตนเองและทำความเข้าใจกับตนเอง แปด ด้านการเข้าใจธรรมชาติ ความสามารถในการสังเคราะห์ธรรมชาติ มักมักเป็นผู้รักธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติ
และถ้าหากว่าเราจะนำทฤษฎีนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนล่ะคะ เราจะทำอย่างไรคะ
อ๋อ การประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนก็ก็หนึ่งก็ในการจัดการเรียนการสอน ควรมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายวิธี สอง ต้องจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับพัฒนาการในแต่ละด้านของผู้เรียนค่ะ สาม แต่ละคนมีเชาวน์ปัญญาแต่ละด้านไม่เหมือนกัน การผสมผสานของความสามารถก็เลยแตกต่างกันค่ะ สี่ ระบบการวัดและการประเมินผลการเรียนการสอนควรมีการปรับเปลี่ยนไป ควรปรับเปลี่ยนไปจากแนวคิดเดิมตลอดเวลาค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับทฤษฎีพหุปัญญานะคะ ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้ไปอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสกุณาสาลิเป็นมากนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีพหุปัญญาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ